ข่าวแล้วอีกนิดเดียวก็จะขึ้นเอดแล้ว
เออข่าว เดี๋ยวเธอเพิ่งขึ้น ฉันเห็นอยู่
ตามกันไหมตามกันไหม
ไม่ ต้อง อะไร
ไหนที่เราโดดร่มแล้วเราขี่สเก็ตบอร์ดกันทุกคนนั่นแหละวันที่เราชัยชนะมาถึง
ใช่วันโคตรจ้าบอ่ะ ตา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  สามซีซั่น ซีซั่นนี้ก็ต้องได้ถูกวะ
พยายามมาตั้งนาน
เออ
ไม่เหนื่อย
อ๋อพับจีปิดปรับปรุงหนึ่งเดือน
จะลงกระทางที่เหลือลงนี้อีกแล้ว
JDP
I got supplies. I got supplies.
บอดยิงกันบอดยิงกัน
ไปเลยเบนซ์
แม่งใส่ AKS ตึมตึมตึม
ออดนี่เชื่อหนูสิ แบบ
บอดตัวนี้น่าจะโหดพอตัว
กระจอกกระต่อยเลยอะ จริงนะ
ไม่ก็จะก็จ่อยอะไรเลย ตำตำตำเลยอย่างเงี้ย
ยิงมั่วๆไปงั้นแหละยิงไม่โดนหรอก
มันก็แน่แม่งสับไปนู่นแล้วอ่ะ
มันแย่งของอะ
วากาวากาเว
BM 24ว่ะ เก็บเสียง SR แล้วก็หมวกสาม
เอา
I got supplies. I got supplies. I got supplies. I got supplies.
หมวกสามแล้วเก็บเสียง
I got supplies. I got supplies.
ก็คูณอยู่ในนี้หมดเลย
ที่มันยิงตุ้มตั้มตุ้มตั้มมานะ
เย้แค่
M นี่ M248 นี่หว่า
เกมนี้ผัวหนูมาว่ะ
ยังโหด
เดี๋ยว
ยังไม่ได้เก็บแต่มึงเก็บแล้ว
เอ้ยพี่เบิร์ดคูณหกอ่ะ คูณหกกับไอเนี่ย กับอะไร M24 อ่ะอยู่กับหนูนะ เครื่องไอเนี่ย
มาให้หน่อย
อ่ะเบอร์สองพี่เบิร์ดเอาไป ไอ เอาไอเราเก็บทิ้งของให้อยู่
พี่เบิร์ดยังขับรถอยู่เลย
เนี่ยอยู่ตรงล้อรถเนี่ย
Watch out! Watch out! Awesome. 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 Watch out! Awesome. Watch out. Awesome. I got supplies. I got supplies.
หน้ามี airdrop
ไอ้ซากปลักเล็กน่าจะมีตัวนะมีตัวเข้ามาเพราะว่า ไอ้ฝั่งตรงข้ามมันเป็น
ไอ้กระตุกอยู่นะ
เขาเรียกอะไรมันเป็นที่ airdrop ที่คนลงเยอะ เราจะปักหลักปักเลนอยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้นะ แต่ว่าหา M4 ให้หน่อยเดี๋ยว
เราเหมือนคนเร่ร่อนเลย
ไม่มี จากว่าก็เอ มันต้องข้ามมาแน่เลย พูดส่งสุดๆแล้วนะ
M24 อีกแล้วเก็บเสียง SR คูณหก อ่ะอันนี้ตัว มีคานะ
I got supplies. I got supplies.
ตรงหมวกนี่แหละ อยากได้ไอ้นี่ว่ะ พันท้าย
หาตังค์
พันท้ายอีซี่
หา ไปบ้านซื้อของไหม
ไปไป
เหมือนจะไปซื้อของ
เออซื้อหมวกเล่นซะหน่อย ตังค์พอโอ้โหตังค์มีอยู่636 บาทเอง หมวกมันใบหนึ่งเท่าไหร่วะ อุ้ยยัดแปด
จัดการเลยเป็น ไม่ต้องรีบเข้าวงแล้วเนี่ย
นี่หนูไม่มีหมวกเลยค่ะ
ไองามไส้
ไม่มีตังค์ซื้อก็มายืม แล้วก็เลยซื้อมา ไกลมากเลยอ่ะ
36
วิ่งไปบ้านเนี่ย
ไปอีกที่ใจคอจะไม่ให้เลยอะ
ไม่เห็นเลยนะ
อืม
ไม่ค่อยเห็น
ไม่เออเจอโคตรเยอะ
ลงเบียดแล้วนะคน airdrop ลง
เบียด วงเบียด
แปลกด้วย
เลยนะหาสับทุกวัน
จับคนแก่ก็งี้แหละ
ปาระเบิดใส่แม่ง ที่
ต้องไปอีกแหละ
มันอยู่ มาต่อมาต่อย ไปแก็บกลับ
มีตัว
มี airdrop อยู่ข้าง
Watch out!
หน้า
Watch out!
มี airdrop อยู่ข้างหน้า
อยู่บ้านเห็ด
แล้ว
หลังข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ช่วยก่อน
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยหนูเจ็บหนัก มันน็อกแล้วอยู่หลังต้นไม้อ่ะ
มันซ้ำอยู่
ไม่รู้มันมีเพื่อนชุบหรือเปล่านะ
Awesome. Thanks. Thanks.
เดี๋ยวว่ามา
ไป
ไปไป32 วิ
น่าจะมีเพื่อน เพราะว่าหนูไม่ได้คิว
มันวิ่งล้างคายนะมันอยู่นอกวง
Marked a location. Marked a location. Awesome. Awesome.
ได้แล้วนะ
Awesome. Awesome.
โน้มฝั่งโน้นระวัง เข้า
เหี้ยยืนตรงนี้ตกใจ
เจี๊ยบ
วิ่งผ่านกันไป
นี่ไง
นะ
จะเข้าไหนเนี่ยเข้าบ้านเหรอ
เข้าบ้านก่อนก็ได้
มีตัวมีตัว
Watch out! Watch out!
เข้าบ้านฝั่งโน้นกำลังวิ่งเข้าบ้านฝั่งโน้น
เข้ามา
Watch out!
เอ้ามันกูล้ม อ่ะ
Watch out! Watch out!
มึงโดนยิงไง
ดาดฟ้า อยู่ดาดฟ้าตรงนี้
ไอ้วงแบกก่อน
Watch out! Watch out! Watch out!
ดาดฟ้า โผล่หัวอยู่
โอ้เกี่ยวตูด
ไป100 กว่าเมตรอะ
เราต้องอ้อมขวาขึ้นเนี่ย
Marked a location. Marked a location.
ไปเรื่อยๆ พอตรงเนี้ยหน้าเป็นตี้เลยอะ
Awesome. Awesome. Watch out!
ตรง ดาดฟ้าเนี่ยตัวหนึ่ง
Watch out! Thanks. Thanks. Thanks.
โน่นโน่นออกข้างหน้าพี่เบิร์ต
ข้ามเลย
มันมีเป็นตี้นะมีทั้งตี้นะ มาแล้ว
Watch out! Watch out!
ห้องกำแพง ไปช่วยไม่ได้
อุ้ย
โอ้ยใช่โอเค
หนีเลย
บอกแล้วพี่อย่าวิ่งไปทำไมก็ไม่รู้ หนูบอกมันอยู่ข้างกำแพงข้างกำแพงจะไปอีกเป็นไงอ่ะไม่เห็นมันโผล่ช่องเลย
ไม่ถึงไม่
อาจารย์กู